อัลบัส ดัมเบิลดอร์เคยบอกเอาไว้ว่า อย่าสงสารคนตายเลยแฮร์รี่ สงสารคนอยู่เถอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่โดยปราศจากความรัก แต่ดูเหมือนว่าจะมีตัวละครหนึ่งครับ ที่ในภาพยนตร์แทบจะไม่มีการพูดถึงความรัก ชีวิตรัก หรือแม้แต่โมเมนต์ชวนจิ้นใดๆ ตัวละครตัวนั้นก็คือเดรโก มัลฟอย คลิปนี้แอดและบ่นหนัง จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวความรักของเดรโก มัลฟอย แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะครับ เดรโก มัลฟอย ถูกอธิบายว่าเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างผอมเพรียว ผิวซีดเซียว ใบหน้าเสี้ยมแหลม ดวงตาสีเทาเย็นชา และมีผมสีบรอนซ์ขาวเงางาม ด้วยลักษณะหน้าตาและบุคลิกที่ถูกอธิบายไว้ในหนังสือ รวมถึงการแสดงเป็นตัวละครที่สมบทบาทอย่างน่าเหลือเชื่อของทอม เฟลตัน ที่แม้แต่ผู้แต่ง เจ เค Rowling ยังเอ่ยปากชื่นชม เดรโก มัลฟอย ที่เราเห็นจึงกลายเป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของตัวร้าย ทรง bad ที่ผู้ชมสาวๆ มักจะหลงใหลและลุ่มหลงได้ง่าย แต่เชื่อหรือไม่ครับ ตัวละครแบบนี้ในภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง มักจะอาภัพรัก พวกเขาแทบจะไม่เคยมีโมเมนต์ความรักที่บริสุทธิ์ให้คนดูเห็นเลย และตัวละครเดรโก มัลฟอย ก็เป็นหนึ่งในนั้น อาจจะด้วยการถูกวางคาแรคเตอร์ให้เป็นผู้ร้ายในแบบเด็กหนุ่มอันธพาลจอมหยิ่ง ที่มักจะมองเห็นผู้อื่นต่ำต้อยกว่า และให้ความสำคัญในเรื่องของสายเลือดบริสุทธิ์ของตระกูลตัวเอง การเติมแต่งเส้นเรื่องของความรักให้กับตัวละครอย่างเดรโก จึงอาจไม่จำเป็น และไม่ได้ช่วยให้ตัวเรื่องก้าวไปข้างหน้าอย่างชัดเจนและมั่นคง แต่สำหรับแฟนๆเดรโก มัลฟอย ซึ่งเชื่อว่ามีไม่น้อยกว่าแฟนๆแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และรอน พวกเขาก็คงอยากจะเห็นอีกแง่มุมหนึ่งของหัวใจที่แสนซับซ้อนของผู้ชายนิสัยร้ายกาจแต่มากด้วยเสน่ห์คนนี้ ว่าเขามีความรักไหมนะระหว่างเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ เขาเคยออกเดทกับใครบ้างหรือเปล่า หรือว่าเขาเคยตกหลุมรักใครบ้างไหม
Good one, Goyle. You're absolutely right. Saint Potter.
เดรโก มัลฟอย ในช่วงที่เรียนอยู่ปีหนึ่งและปีสองที่ฮอกวอตส์ เขาไม่เคยมีความรัก หรือถ้าในวัยนี้ก็อาจจะต้องเรียกว่า puppy love กับใครเลย สิ่งเดียวที่เขาสนใจก็คือการทำตัวอันธพาลไปทั่ว ตามรังควานแฮร์รี่พอตเตอร์ และเย้ยหยันเหยียดหยามมักเกิลบอล หรือที่เขามักจะเรียกว่าพวกเลือดสีโคลน โดยเฉพาะในช่วงปีสองที่ห้องแห่งความลับถูกเปิด ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่น่าอภิรมย์สุดๆของเดรโกในขณะเดียวกันการเอาชนะและทำตัวเหนือกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ว่าจะในด้านใดยังคงเป็นเรื่องที่เขาใส่ใจอยู่เสมอ และนั่นก็ได้นำพาให้เขาเลือกที่จะใช้อำนาจและเม็ดเงินที่มีของพ่อตัวเอง ซื้อตำแหน่งซีเกอร์ทีมควิดดิชสลิธีริน พร้อมกับอวดไม้กวาดนิมบัสรุ่นใหม่ นั่นคือทั้งหมดของสองปีแรกที่เดรโกหมกมุ่นและสนุกกับมัน พอขึ้นปีสาม เอาจริงก็ไม่ได้ต่างจากสองปีแรกมากนัก ถึงแม้จะโตขึ้นอีกปี เขาก็ยังคงเป็นเดรโกจอมอันธพาลเหมือนเดิม แต่ที่มีเพิ่มเติมคือเพื่อนสาวคนสนิทที่ชื่อว่าแพนซี่พากินสัน เด็กสาวจากบ้านสลิธีริน เพื่อนร่วมรุ่นในกลุ่มก้อนของเดรโกตั้งแต่ปีหนึ่ง เธอมีนิสัยแทบจะไม่ต่างจากเดรโก ถ้าเดรโกเป็นจอมอันธพาลฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงก็คือแพนซี่พากินสันนี่แหละช่วงสองปีแรกความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกจัดอยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แต่พอขึ้นปีสาม เห็นได้ชัดว่าแพนซี่เริ่มมีความรู้สึกและเผยด้านอ่อนโยนของตัวเองต่อเดรโกมากขึ้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เดรโกได้รับบาดเจ็บที่แขน เพราะดันไปท้าทายบักบิ๊กระหว่างคาบเรียนวิชาดูแลสัตว์วิเศษของแฮกริด เหตุการณ์นี้ทำเอาแพนซี่เสียน้ำตา เธอเป็นห่วงเดรโกมากๆ ซึ่งหลังจากที่แฮกริดพาเดรโกไปที่ห้องพยาบาล คนแรกที่รีบออกจากชั้นเรียนเพื่อไปดูอาการของเดรโกก็คือแพนซี่พากินสัน แล้วพอเดรโกออกจากห้องพยาบาล และกลับมาพร้อมกับผ้าพันแผลและผ้าห้อยคล้องคอ ในความคิดของแพนซี่ เดรโกไม่ต่างอะไรกับวีรบุรุษผู้รอดชีวิตจากสงคราม เธอมักจะถามไถ่เป็นห่วง และเป็นกังวลกับอาการบาดเจ็บของเดรโกอย่างมาก ซึ่งเดรโกเองก็ชอบที่แพนซี่ให้ความสนใจในตัวเขาอย่างมากเช่นกัน
Does it hurt terribly, Draco?
It comes and it goes. Still, I consider myself lucky.
พอขึ้นปีสี่ ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกของเดรโกกับแพนซี่ก็เริ่มขยับสถานะมากขึ้น ชัดเจนที่สุดก็คือช่วงเวลาของงานเลี้ยงเต้นรำคริสต์มาส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเนียมปฏิบัติการประลองเวทไตรภาคี นักเรียนชายจะต้องขอนักเรียนหญิงเป็นคู่ควงเต้นรำในคืนดังกล่าว ซึ่งเดรโกก็ได้ขอให้แพนซี่เป็นคู่เต้นรำของเขาในคืนสำคัญคืนนั้น ภาพที่แฮร์รี่เห็นก็คือเดรโกสวมชุดผ้ากำมะหยี่สีดำที่มีคอปกตั้งสูง ส่วนแพนซี่พากินสัน เธอเกาะแขนเดรโกเข้ามาในงานพร้อมกับชุดกระโปรงจับระบายสีชมพูอ่อน ปีห้า แพนซี่กับเดรโกได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพรีเฟกต์ชายหญิงประจำบ้านสลิธีริน และทั้งคู่ก็ได้เข้าร่วมเป็นหน่วยสืบสวนของอัมบริดจ์ พอขึ้นปีหก ซึ่งเป็นปีที่หนักหน่วงของเดรโกกับภารกิจลอบสังหารดัมเบิลดอร์ที่เขาได้รับมอบหมายจากจอมมาร ถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกความลับนี้ให้กับใครฟังเลย รวมถึงแพนซี่ แต่ตัวแพนซี่เองก็พอจะมองออกว่าเดรโกกำลังแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ ที่ตัวเธอเองก็ไม่กล้าแม้แต่จะถามไถ่ แต่ก็พร้อมที่จะคอย support เขาอย่างเต็มที่ ในวันเปิดภาคเรียนปี หก ระหว่างการเดินทางด้วยรถไฟด่วนฮอกวอตส์ เหตุการณ์ที่แฮร์รี่ใช้ผ้าคลุมล่องหนแอบเข้าไปในตู้รถไฟของพวกสลิธีริน ภาพที่แฮร์รี่เห็นก็คือเดรโกกำลังนอนเหยียดบนที่นั่ง หัวของเขาพาดอยู่บนตักของแพนซี่ ทั้งสองคุยและหัวเราะ ในขณะที่แพนซี่ก็เอามือของเธอลูบและปัดผมบลอนด์เรียบลื่นจากหน้าผากของเดรโก ด้วยท่าทางอ่อนโยนพร้อมกับยิ้มกลิ่มราวกับว่าใครๆก็อยากจะมาอยู่แทนที่เธอและอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นตัวบอกว่าแพนซี่เป็นห่วงเดรโกมากเกินกว่าสถานะของความเป็นเพื่อนก็คือตอนที่เดรโกได้รับบาดเจ็บสาหัสจากคำสาปเซกตัมเซมปราของแฮร์รี่และถูกส่งตัวไปที่ห้องพยาบาลทันทีคนแรกที่ไปเยี่ยมเดรโกพร้อมกับคราบน้ำตาก็คือแพนซี่พากินสันตลอดช่วงเวลา หก ปีกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือของทั้งสองคนมันอาจจะไม่ชัดเจนถึงขนาดเรียกว่านี่คือความรักแต่มันก็ชัดพอที่จะบอกว่าแพนซี่พากินสันหลงไหลในตัวของเดรโกมัลฟอยมากกว่าแค่ความเป็นเพื่อนแน่นอนแต่กับตัวเดรโกเองถึงแม้เขาจะชอบที่แพนซี่ให้ความสนใจและใส่ใจในตัวเขาแต่ก็แทบจะไม่มีโมเมนต์ไหนเลยที่เดรโก react หรือตอบรับและตอบกลับความรู้สึกที่แพนซี่มีให้กับเขาอย่างชัดเจนมันอาจจะเป็นรักข้างเดียวของแพนซี่ก็เป็นได้แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อสงครามฮอกวอตส์สิ้นสุดลงมิตรภาพและความสัมพันธ์ของเดรโกกับแพนซี่ก็สิ้นสุดลงเช่นกันชีวิตและทัศนคติของเดรโกเปลี่ยนไปหลังโวลเดอมอร์ล่มสลายเขาเรียนรู้และเติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มที่คล้ายกับพ่อของเขาแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่ามากและนั่นเองที่ทำให้เขาได้พบกับรักแท้ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์เดรโกมีเพื่อนผู้หญิงบ้านสลิธีรินคนหนึ่งชื่อว่าเดฟเน่กรีนกลาสเธอมีน้องสาวชื่อว่าแอสโทเรียกรีนกลาสแอสโทเรียเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ช่วงที่เดรโกเรียนอยู่ปี สาม ไม่มีข้อมูลว่าเดรโกได้ทำความรู้จักกับแอสโทเรียระหว่างที่ทั้งสองอยู่ที่ฮอกวอตส์หรือไม่แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองก็ได้ทำความรู้จักกันและตกหลุมรักกันและเมื่อถึงจุดหนึ่งของความสัมพันธ์ทั้งคู่ก็แต่งงานกันเดรโกเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนในตระกูลมัลฟอยที่ดีกว่าเดิมนอกจากบทเรียนราคาแสนแพงจากช่วงสงครามแล้วก็คือตัวของภรรยาแอสโทเรียกรีนกลาสเธอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปเขายืนหยัดและต่อต้านแนวคิดเดิมๆของพ่อของเขาก็เพื่อเธอคนนี้และทัศนคติที่ดีของเธอที่มีต่อมักเกิลบอลได้ทำให้เดรโกกลายเป็นคนที่รู้จักอลุ่มอล่วยมากขึ้นมองโลกในแง่ดีมากขึ้นหรือแม้กระทั่งละทิ้งแนวคิดและอุดมการณ์อันสูงส่งของพวกเลือดบริสุทธิ์และเมื่อแอสโทเรียได้ให้กำเนิดลูกชายสกอร์เปียสมัลฟอยทั้งสองสามีภรรยาจึงร่วมกันชี้แนะแนวทางและสั่งสอนลูกชายคนเดียวของเขาในแบบที่แตกต่างจากความเชื่อเดิมๆของตระกูลมัลฟอยอย่างเช่นการปลูกฝังความเชื่อว่ามักเกิลเป็นพวกขยะรวมถึงในแบบที่พ่อของเดรโกเคยพร่ำสอนเขามาอย่างสิ้นเชิงและด้วยเหตุผลนี้ในสายตาของลูเซียสและนาซิซ่ามัลฟอยแอสโทเรียกรีนกลาสจึงไม่ใช่สะใภ้ในอุดมคติของพวกเขาสักเท่าไหร่แต่ในสายตาของสามีอย่างเดรโกนี่คือรักแท้ภรรยาและแม่ของลูกที่เขาภูมิใจ ในปี สองพันสิบเจ็ด เดรโกกับแอสโทเรียไปส่งลูกชายสกอร์เปียสมัลฟอยที่ชานชาลาหมายเลขเก้าเศษสามส่วนสี่ซึ่งเป็นปีแรกของสกอร์เปียสที่ฮอกวอตส์โดยเธอได้จัดขนมหวานให้กับลูกชายไปกินบนรถไฟ ซึ่งในแนวคิดของเธอ ขนมหวานจะช่วยสารสร้างมิตรไมตรี มันคือคำสอนที่เธอมักจะบอกกับลูกชายอยู่เสมอ และดูเหมือนจะได้ผลดีทีเดียว เมื่อสกอร์เปียสเริ่มผูกมิตรกับอัลบัส เซเวรัส พอตเตอร์ ลูกชายของแฮร์รี่ ด้วยการแบ่งปันขนมหวานที่เขามีอย่างช็อกโอช็อก เปปเปอร์อิม และเยลลี่ทาก ปี สองพันสิบเก้า แอสโทเรีย กรีนกลาส เสียชีวิต เพราะเธอต้องคำสาปทางสายเลือดจากบรรพบุรุษ ซึ่งคำแช่งนี้จะทำให้ผู้ต้องคำสาปอ่อนแอ โดยเฉพาะหลังถือกำเนิดบุตรหรือธิดา ร่างกายจะยิ่งทรุดหนักและเสียชีวิตในที่สุด ในตอนแรก เดรโกยอมที่จะไม่มีลูก เพื่อแลกกับการมีชีวิตอยู่ของภรรยาสุดที่รัก แต่สำหรับแอสโทเรีย เธอต้องการมีลูก ไม่ใช่เพราะว่าเธออยากได้ผู้มาสืบสกุลมัลฟอย แต่เพราะเธอรู้ดีว่าตัวเธอเองนั้นอายุไม่ยืน การมีลูกจะทำให้สามีของเธอมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง และไม่เดียวดายในวันที่เธอจากไปแล้ว ในวันที่แอสโทเรียกรีนกลาสเสียชีวิต คือวันที่เดรโกกับสกอร์เปียสหัวใจแหลกสลาย และถึงแม้เดรโกจะมีเครื่องย้อนเวลาที่ทรงพลัง ที่สามารถย้อนกลับไปในช่วงที่แอสโทเรียยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาก็ไม่เคยใช้มันเลย เพราะเขารู้ดีว่าการไปยุ่งเกี่ยวกับเวลามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพียงใด ทั้งที่ภายในใจลึกๆแล้ว เขายอมแม้กระทั่งขายวิญญาณด้วยซ้ำ เพื่อแลกกับเวลาอีกสักนาทีที่จะได้อยู่กับแอสโทเรีย เกร็ดน่ารู้ แอสโทเรียกรีนกลาสในฉาก สิบเก้า ปีต่อมา รับบทโดยเจดโอลิเวีย ซึ่งเธอเป็นแฟนสาวตัวจริงในตอนนั้นของทอมเฟลตันผู้รับบทเดรโกมัลฟอย แต่ปัจจุบันทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว เจ เค Rowling เลือกที่จะให้เดรโกแต่งงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่แพนซี่พากินสัน เพราะว่าเธอเกลียดแพนซี่มาโดยตลอด เจ เค มองว่าแพนซี่เป็นเหมือนตัวแทนของเด็กผู้หญิงที่ชอบล้อเลียน และแกล้งเธอตอนที่อยู่โรงเรียน เดฟเน่กรีนกลาสเป็นเด็กสาวบ้านสลิธีริน แต่ไม่มีข้อมูลว่าน้องสาวของเธอแอสโทเรียกรีนกลาสถูกคัดสรรให้ไปอยู่บ้านหลังไหนในฮอกวอตส์ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความรักของเดรโก มัลฟอยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ